สวัสดีค่ะออายนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเคล็ดลับในส่วนของที่ทำให้ทั้งตัวนะคะ แบบนี้ดูดีได้ทั้งตัวเลยสำหรับผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระชับหน้าอกนะคะ หรือว่าจะดูแลในส่วนของมดลูกด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะเป็นสารสกัดนะคะ ที่มีในส่วนของเฮลินจือมีเบต้าคูเคนนะคะ แล้วก็มีในส่วนของผงพลูคาวด้วยตัวนี้นะคะ ช่วยทั้งในส่วนของหน้าใสไร้สิวนะคะ แล้วก็ช่วยในส่วนของกระชับทรงอกนะคะ แล้วก็หุ่นดีผิวดีด้วยนะคะ ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะสำหรับ Asian Pearl นั่นเอง กินง่ายมากๆเลยค่ะ วันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นแคปซูลแบบนี้นะคะ อันนี้คือได้รับการผ่านการกินมาแล้วนะคะ แล้วก็ในหนึ่งกล่องเนี่ยนะคะ มีทั้งหมด สามสิบ แคปซูลด้วยกันนะคะ ไม่แพงด้วยนะคะ แล้วก็ดีนะคะ ทั้งในส่วนของดูแลได้ทั้งตัวใบหน้าผิวแล้วก็หุ่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครหาตัวช่วยดีๆ แล้วก็แนะนำเลยค่ะส่วนตัวนี้เลยนะคะ Asian Pearl นั่นเองค่ะ